ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงกว่า 20 ปีที่ผ่านมา มีชื่อหนึ่งที่เปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยไปตลอดกาล นั่นคือไทยรักไทย จุดเริ่มต้นของแนวคิดที่ว่า นโยบายกินได้ ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือสิ่งที่เราทำให้เกิดขึ้นจริง ในมือของพี่น้องประชาชน จำได้ไหมครับ ยุคที่ 30 บาท รักษาทุกโรค ถูกปรามาสว่าเป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายมันกลายเป็นตาข่ายรองรับชีวิตคนไทยนับล้าน ยุคที่เราปลดหนี้ IMF ก่อนกำหนดทำให้ประเทศไทยกลับมายืนตัวตรงอย่างมีศักดิ์ศรีในเวทีโลก เราส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากผ่านกองทุนหมู่บ้าน และเปลี่ยนสินค้าพื้นบ้านให้กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกด้วย OTOP นี่คือยุคที่พิสูจน์ว่า นโยบายที่ดี คือนโยบายที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง เพื่อไทยเราไม่ได้แค่กอดความสำเร็จในอดีต แต่เรากำลังปรับตัวเข้าสู่โลกยุคใหม่ เรานำเทคโนโลยีมาสร้างโอกาส ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจากฐานรากสู่ระดับประเทศ เรายกระดับการสาธารณสุขเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ และเดินหน้าผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้ไปไกลกว่าเดิม
เลือกตั้ง 2569 นี้ ให้โอกาสพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ 9 เพื่อสานต่อนโยบายที่ทำไม่เสร็จ เพื่อคนไทยอีกครั้ง เพื่อไทยทำได้